อ่ะถอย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 
ตอนนี้กำลังถอยรถนะคะเพราะว่า
ถอยถอยถอย
เห็นร้านข้าวขาหมูค่ะหน้าตาดี
เอ่อถอยหักหมดเลยหักหมดเลย
ขับรถนี่ยากไหมพี่
หักไม่ยากเลยครับขับรถมันจะไปยากอะไรครับ อย่าให้มันเกิดอุบัติเหตุ
โอ้ทำไงอ่ะ
มันจะไม่ยากเลยคุณรัชนี
อืม
อ่าตรงนั้น
อันดับแรกคือเราอย่าไปตามเขา
อืม
แล้วอย่าให้เขาตามเรา
อืม
เราเฮ้าอย่าตามกันพออืม
ถึงแล้ว ระวังตำเสาเด้อ
อุ้ย เจตนาคืออะไรนะเนี่ย
<laughs> โอชารสค่ะนี่คือร้านนี้นะคะโอชารส
มีเกาเหลา
มีเนื้อ
เอ่อมีข้าวกะเพรา
อืมเป็นหม้อไฟค่ะ
โอ้ร้านเขาแบบว่า
อุ
อลัง้การ
ย ว้าว
อุ้ยมาดูนี่คุณรัชนี มาดูต้มแบบว่า ต้มน่ากินมากดูดิ
อันนี้หมูหรือเนื้อหมูเนาะ
อันนี้ต้มเนื้อต้มเนื้อ
เนื้อ ต้มเนื้อกับข้าวเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอ๋อเป็นเกาเหลา
หมูก็มีใช่ไหมจ๊ะ เขาก็มีหมูมีเนื้อโอ้โหเกาเหลาเนื้อดูดิ
อ๋อเป็นเกาเหลา พี่กำภูต้องสั่งเนื้อแน่นอน
โอ้ เกาเหลาเนื้อเอาเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยจดใช่ไหมเดี๋ยวจดเนาะ
<laughs> หอมอบอวนไปทั้งร้านเลยนะจ๊ะ
อบอวนข้าวผัดเผาหมูกะเพราอะไรเนื้อมีหมดนะฮะ
อืม
เห็นไหมครับอย่างนี้ดีครับ
อืม
ดีเลยครับ
ก็สั่งเกาเหลามาถ้วยเดียวข้าวเปล่าหก
ผมก็เก็บด้วยนะครับ
ดี ดีไหมคะพี่กำภูดูร้านเขาสิ
ร้านก็จัดสวยนะฮะจัดสวย น่านั่งทีเดียว
เป็นภาพวาดนะ
อืม
เป็นภาพเขียนค่ะ
โอ้นี่นี่นี่แท้แท้ นี่แท้แท้
ของแท้ของแท้
อุ้ย
แท้แท้
อันนี้สั่งอะไรไปนะคะ
อันนี้ชิ้น อันนี้
อะไร
ชิ้นเนื้อเอ็น
ขำอะไร ชิ้นเนื้อเอ็น ส่วนแจ็คกี้
ไม่ ไม่ต้องปรุง ชิมของเขาก่อน เออ
แจ็คกี้อย่าเพิ่งปรุงพี่เตือนไว้ก่อน
เออไม่ต้องปรุงชิมของเขาก่อนเผื่อเขาทำมาพอดีแล้ว เออจะไปปรุงทำไมล่ะ
ทำไม มันแป่งๆนะ
แปลง
มันแปลกๆไงพี่
เออว่ามันทำไมจัดจ้านอะไรอย่างเงี้ยหม้อน้ำระเบิดเลย
หม้อน้ำระเบิดเลยเหรอ
นี่หม้อน้ำระเบิดเลยนะเจอรถนี้เข้าไปเนี่ย
ทำไมมันระเบิดได้
ฮีทไงฮีทฮีทไอ้เหี้ย รถรถพลิกคว่ำเหรอวะ
โอ้ยเหนื่อย
โอ้หม้อน้ำหม้อน้ำหม้อน้ำระเบิดแล้วเนี่ย โอ้
เหนื่อย
รถพลิกคว่ำ
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
มันคืออะไร
อร่อยไหม
รถมีรถน้ำปลาด้วยไหมชนกับรถน้ำปลาด้วยไหมรถพลิกชนกับรถน้ำปลา
คือเป็นรสชาติที่เข้มข้นมากสำหรับถ้วยของแจ็คกี้ เนื่องจากว่าเป็นการสลับถ้วยกับของพี่กำภูค่ะ
เหนื่อยวะ
เนื่องจากว่าพี่กำภูแกปรุงผิด
ปรุงผิด
แกปรุงผิด
เอาเหรอ
แกปรุงผิดถ้วย
เฮ้ยสั่งใหม่ได้สั่งใหม่ได้เดี๋ยวพี่กินเอง
ผมกินได้ผมกินได้อร่อยดีอร่อยดี
แกปรุงผิดถ้วย อันนี้มันเป็นเอ็นอย่างเดียวใช่ไหมล่ะ ของพี่กำภูแกสั่งเนื้อเอ็นลูกชิ้น แล้วแกปรุงผิดไปแล้ว แกก็เลยมาตักดูว่าเออมันเป็นเอ็นอย่างเดียวไหวไหมอะแจ็ค
เออ ไม่ไหวไม่เป็นไรไม่ต้องฝืน
แหมที่ที่อย่างนี้นะ มีน้ำใจ
อืมแต่พี่ปรุงอร่อยเพียงแต่ว่ารสจัดเท่านั้นเอง
เหมือนรถพลิกคว่ำ
เหมือนเหมือนรสอะไรนะ
รถรถพลิกคว่ำ
เผ็ดขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> พี่ต้องแอบจัดอยู่แล้ว
รส รสพริกคว่ำพริกหงาย
รถขนพลิกคว่ำ
เพราะว่าเอาพริกไอ้นี่ด้วยนะ
ใช่ค่ะพริกเผ็ดมากเห็นไหมพี่เขาเตือนมาแล้ว
แล้วเอาพริกเอาพริกไอ้นี่ด้วยนะ
พริกเผ็ดมาก
เนี่ย พริกทอดคั่วด้วยนะ
โอ้โหพี่กำภูใส่พริกไปน้องกินแทบไม่ได้เลยค่ะ
ป้อนน้ำบ้าง
เอ๊ะสั่งใหม่ได้สั่งใหม่ได้
ไม่จะกินได้จะกิน
ไม่ต้องสั่งใหม่ไปแล้วก็นี่ผสมเดี๋ยวเขาก็กินของเขา
อืม
อย่ากังวลสบายมาก
พี่อ่าพี่โจ้ตักคำเนื้อเอ็นอะไรก็ได้คำใหญ่ๆ
ลูกชิ้น นี่ อืมอร่อยนะ อร่อยเลยอ่ะ อร่อยมากเลยใช่ไหม เนื้อ
สาวดำเป็นคนบ้านนาหนีดงพงป่ามาไกลแสนไกล
พี่ยอดไหวไหมเนี่ย โอ้แกคนเดียวก็หมดแล้วเนี่ยดูแล้ว
แปลกนักผู้ชายมักมาเกี่ยว
อร่อยอร่อยอร่อย ทำเกาเหลาเนื้ออร่อยมาก
ไม่อยากจะเลี้ยวให้เสียวหัวใจ
เขาตุ๋นเนื้ออร่อยมากนะ
ว่าจะกินกับคุณกำภูก็ไม่น่าจะกินได้
ได้ได้ได้ ลองดู ชีวิตมันต้องมีเผ็ดบ้างมีหวานบ้างมีจืดบ้าง
มีเวลานะหม้อไฟร้อนๆนะ
นี่ผมยังไม่พอนะผมยังต้องใช้นี่นะ นี่ นี่ นี่เรื่องเผ็ดนี่ขอให้บอก อืม
พี่ก็เอาน้ำมาผสมให้เลยอ่ะ
อร่อยมาก
อร่อยอร่อย
เพราะกลัวจะกินไม่ได้อ่ะ
ไม่ต้องกังวลครับอร่อยครับอร่อย
<laughs> เผ็ดไปไหม
ไม่จะกินได้เนี่ยแหละแต่ประมาณนี้แหละ
ยัก ยักกินเผ็ดได้อยู่แล้วโอ้ดูนะคะดูคุณกำภูเขาปรุงไว้ แล้วเขาก็เตือนว่ามันแบบพริกมันเผ็ดมาก
นะครับ
โอ้โห กินได้เนาะ แล้วดูถ้วยนี้ดูสีของน้ำนะคะ
เอาแล้วไง
น้ำแดง
หม้อน้ำระเบิดแล้วไง เอาแล้วไง
เหงื่อกัน
หม้อน้ำระเบิดแล้วไง
<laughs> มันเผ็ดใช่ไหม
แต่มันมันเผ็ดอร่อยมันเผ็ดอร่อย
มันเผ็ดอร่อย
เออแต่อร่อยนะแต่จัดจ้าน
มันไม่ได้ มันเผ็ดแบบอร่อยอ่ะ
เอาดูเมนูหมูหน่อยดีกว่านะคะเมนูหมูไม่ปรุงเลยเหรออาตี
กลัวเผ็ดแต่เห็นเห็นรสพริกชอบแล้วก็
อาตีดับนี่กินจึกมากเลยอ่ะกินจึกเหมือนหน้าตัวเองเลยอ่ะ
เออไม่ซื้อไอ้ไม่แบบไม่เราไม่ยอมกินจัดจ้านกันเลยนะ
กลัวมันเผ็ดมากเลยพี่
ไม่จัดจ้านในย่านนี้เหมือนพี่เลย
เออดูกลัวแบบนี้
พี่เป็นคนจัดจ้านในย่านนี้นะ แต่ย่านอื่นไม่ได้นะ
อืม อืม เราก็จะมีวิธีกินนะคะโดยการตักเนื้อค่ะมาล้างก่อนนะคะ <laughs> ล้างน้ำซุปที่เข้ามาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ได้ละอย่างเงี้ยสบายละ
อ่าสบายละไม่เผ็ดละล้างออกให้หมดเลยนะจ๊ะ
อย่างเงี้ยสบายละ
นี่น้ำจิ้มขม
ไดรูทหน่อยไดรูทน่ะ
อันนี้น้ำจิ้มขมทำเอง
พริกก็เผ็ดด้วยนะพี่ก็เตือนแล้วว่าพริกเผ็ด
อ่า เออ
คุณ
นี่
น้ำมันเผ็ดแล้วนะ
ยังไม่พอสำหรับผมหรอก นี่
จัดจ้านในย่านนี้
แต่ยิ่งเป็นหม้อไฟนะ
อืม
ยิ่งอร่อยยิ่งเผ็ด
มันร้อน เผ็ดร้อน
น้ำร้อนกินกับเส้นหมี่ให้เขาลวกเส้นหมี่มานะ
ฮัลโหลบัว ว่าไงบัว
แต่สูตรที่นี่ก็เป็นเหมือนมีเครื่องยาจีนนะ
น้ำซุปเขาอร่อยมาก มีใช่เหมือนมีเหมือนมียาจีน
ใช่ไหมมันมี ใช่ครับพี่มันเป็นเหมือนยาจีนนะ
หอมยาจีน
ครับ ร้อนจัด
หม้อน้ำระเบิด
พี่ทำงานพี่ยังไม่เหงื่อออกขนาดนี้
เลยดีนะ
เชิญครับไงครับเชิญครับสวัสดีครับ อร่อยมากหมดเกลี้ยงเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผม โอ้โหโดยเฉพาะเนื้อตุ๋นเขานะ เนื้อตุ๋นเนี่ยสุดยอดเลยครับ
ครับ
นุ่ม
ผมใช้เนื้อสามชั้น
โอ
ครับใช้เนื้อสามชั้น
้
บางทีก็เป็นเนื้อโกเบเอาพวกซี่โครง
โอ้เขา ครับ
ช่วงซี่โครงมันจะนุ่มตรงนี้
เออ เราเคยได้ยินแต่หมูสามชั้นอ๋อเนื้อมีสามชั้นด้วยเหรอฮะ
มีครับแล้วมันมีชั้นบนชั้นล่างผมก็จะคัดเอาส่วนที่มันนุ่ม
เออ อ๋อ ครับผม
ครับติดมัน
แล้วใช้เวลาตุ๋นนานไหมฮะ
เอ่อผมตุ๋นวันนี้ค้างไว้วันหนึ่งพักไว้แล้วก็เอามาขายพรุ่งนี้ก็ประมาณรวมๆแล้วก็สี่ชั่วโมงอะครับ
เออ โอ้โห
ครับ
ใช้เวลา
เป็นเคล็ดลับเลยเนาะ
ใช่ครับ
มันมันเหมือน้มีกลิ่นยาจีน
โอ
ครับ
มันเป็นอะไร
กลิ่นอ่อนๆเอ่อเกากี้อะไรต่างๆหลายหลายชนิดครับ
อ๋อ
เหมือนเป็นสูตรตุ๋นแบบสไตล์จีนไหมฮะ
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับแต่เราเอามาดัดแปลงเอามา
โอ้
ทำแบบ ไทยไทย
ครับ
เหรอ
จีนผสมกัน
สูตรของเฮียเองหรือว่าสูตรบรรพบุรุษ
ใช่ครับสูตรของผมเองครับ
อ๋อคิดเอง
จริงๆก็คือร้านนี้มีทั้งเนื้อตุ๋นหมูตุ๋น
ใช่ครับ
เออแล้วหมูทำไงคะหมู
ใช่
ใช่ไหมฮะ
หมูก็ทำเครื่องเครื่องเทศคล้ายๆเนื้อเลยครับมามาทางเดียวกันใช่ใช่ครับ
อืม ครับ แล้วเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นเกาเหลามีอาหารตามสั่งด้วย
เป็น ใช่ครับก็เป็นพวกผัดกะเพราผมก็จะเอาของในร้านเนี่ยแหละครับมาทำ
ครับ
ครับ
เปิดอยู่ที่นี่หลายปีหรือยังครับ
ได้ปีนี้ก็สามปีครึ่งแล้วครับสามปีครึ่งใช่
อ๋อสามปีครึ่ง แต่งร้านนี่มันแบบได้ได้เขาเรียกอะไร ได้ความรู้สึกดีมากเลยเอ่อไอเดียมาจากไหนครับ
ก็คิดเอาเองแหละครับแต่ก่อนแต่ก่อนนี้ก็มันมีเวลาให้คิดเยอะ
เหรอ อ๋อ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เหมือนกับบรรพบุรุษก็เป็นชาวจีนด้วยหรือเปล่าฮะ
ก็ทางนั้นครับทางแฟนเป็นเป็นเป็น
อ๋อทางแฟน
อาม่าเป็นคนจีนครับใช่ใช่
อ๋อคือดูแล้วแบบมันเพลินนะระหว่างที่เรานั่งรออาหารเราก็นั่งดูภาพนะฮะ
ครับ ครับ
สวยดีโดยเฉพาะภาพนี้ได้ได้จิตวิญญาณมากเลยครับนั่ง
ครับ
นั่งบนแคร่ฮะ
นั่งบนแคร่
แล้วก็กินข้าว
ครับ
ในจินตนาการเขากินอะไรครับ
ก็น่าจะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่อันนั้นแหละก๋วยเตี๋ยวแน่ๆแหละใช่
เออ เออครับผม
ใช่ครับวาด
ครับ
ไม่ไม่ใช่จ้างเข้ามาครับเราเราเรา เรา เราประมาณว่าเอาแบบประมาณอย่างเงี้ยพี่วาดให้ผมหน่อยอะไรประมาณนี้หาแบบหาแบบใช่ใช่
อ๋อแล้วไม่มีนักวาดเขามาวาดให้
หาแบบมาแล้วก็ให้เขาวาดใช่ฮะ
อืมครับผม เออขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เอ่อร้านโดยปกติจะเปิดแปดโมงครึ่งแต่บางทีลูกค้าก็มาตั้งแต่เจ็ดโมงกว่าก็มี
ครับเออ
ผมก็เลยต้องมาตั้งแต่เช้าอ่ะตีห้ากว่าผมก็ต้องมาตั้งหม้อแล้ว
ครับ อื มครับผม
พิกัด
ใช่
ไปถึง
ร้านของเรา
เอ่อเส้นสามศูนย์สี่ครับกบินทร์บุรีแยกกบินทร์บุรีติดกับธนาคารกรุงไทย
ครับ เออ ครับ
ครับถ้าผ่านมากบินเนี่ยแวะได้เลยครับอยู่เส้นคู่ขนาน
ครับ
ก่อนถึงก่อนถึงสี่แยกประมาณร้อยเมตร
อืม
ครับ
นี่เราไม่เคยมาเราก็ไปตะเวนรอบตลาดหลายจุดมากนะฮะจนกระทั่งอันนี้เรามาแบบว่าสุ่มๆมาหรือมีคนแนะนำสุ่มๆเนาะ
ครับ ครับ
รูปปั้นหน้าร้าน
เออแล้วก็มีรูปปั้นอยู่หน้าร้าน
อ๋อ ร้านร้านเล็กๆอะครับร้านเล็กๆฝากร้านด้วยนะครับเพราะว่า
เออ ครับ
มันมันมองเห็นยากแล้วก็ที่จอดรถไม่ค่อยมี
เออ เออ
บางทีบางทีถ้าใจไม่รักกันจริงๆก็ไม่ยอมเดินนะแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเป็นคนเก่าๆ
เออ ครับ
ใช่ครับบางทีไม่มีที่จอดก็ยอมเดินไกล
ก็ ครับผมอร่อยนะฮะใครผ่านมากบินทร์บุรีก็ลองแวะดูไม่ผิดหวัง
แต่มีคำเตือนนะคะว่าพริกเผ็ดมาก
ที่เข็ดมากอ่า
อ่า
พริกอะไรคะเฮียมันทำไมมันเผ็ด
ใช่ มันเอามาคั่วเองอะครับใช่ใช่
โอ้พริกคั่วเอง
ครับ
เอามาคั่วเองก็เลยเผ็ดใช่
เออ
อืมนะอ้าวแวะมาได้ขอบคุณ
ครับผม โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับไงครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่
อ้ายนี้มาขายข้าวหลามย่ำบุญ ซอยอุดหนุนในลาบบังข้าวหลาม
น้องก็ขายแตงโมลูกงามงามจับดูตามสบายไอเลือกเอา
ข้าวหลามอ้ายใหญ่เงา เท่าแขน
ป๊าด
ใหญ่สำแขนของอายแซบกว่าเขา บางกำลังพอดีเด้อเจ้าเก่า รับรองแซบกว่าเขาทั้งยาวใหญ่
เอาไว้ไว้เรเข้ามาจะแตงโม ลูกโตโตแดงใจวายหวานเด้อพี่
เข้าหลามอายคัดเข้าสีอย่างดี กำดูสิบังสำแขนเนื้อแน่นใน
น้องนี่มีแตงโมใหญ่ใหญ่ รูปได้ใบได้เด้อคุณ พี่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่อีหลี
แม่นบ่
ใหญ่ละใหญ่ใหญ่อีหลีแตงโมแตงโมโอ้โหโอ้โหเป็นตาแซ่บคักหลายแดงใจไว้ละคนขายก็งามแตงโมก็งาม
เฮ้ย ยาวอัดลาดปาดไอ้บังเขาลามยาวอัดลาดปาดไอ้บังเขาลาม
อาอยากทับทามเป็นแฟนสิได้บ่
ถ้าไอ้ทาบทามและเป็นแฟนสิได้อยู่ ปาดปาดปาดเขาลาม ปาดละปาดปาดเขาลามบังกะงามละคนขายกันลอ